การประชุมใหญ่ระดับชาติของพรรครีพับลิกันคืนที่ สาม ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ และโดนัลด์ทรัมป์ก็ปรากฏตัวท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นเช่นเคย
Ladies and gentlemen, please welcome the next President of the United States, President Donald J. Trump.
หัวข้อหลักของการประชุมใหญ่ระดับชาติพรรครีพับลิกันในวันที่ สาม ตั้งอยู่บนแนวคิดของการสร้างอเมริกาให้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหรือ Make America Strong Again นะครับ และดาวเด่นก็คือคนนี้ครับ เจ ดี แวนซ์ คู่หูชิงเก้าอี้รองประธานาธิบดี ขึ้นมากล่าวสุนทรพจน์เป็นครั้งแรกหลังจากที่ประชุมประกาศราย ชื่ออย่างเป็นทางการเมื่อวัน
And so tonight, Mister Chairman, I stand here humbled
จันทร์ที่ผ่านมา โดยสววัย สามสิบเก้า ปีได้ ให้คำมั่นในการต่อสู้
to say I officially accept your nomination to be Vice President of the United States of America.
เพื่อชนชั้นแรงงาน หลังจากพรรคเด โมแครตหลงลืมคนกลุ่มนี้ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา นอกจากนี้ก็ยังโจมตีนักการเมืองอาชีพอย่างโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐ เนื่องจากนโยบายต่างๆกำลังส่งผลกระทบต่อคนในชนบทของสหรัฐโดยตรง
President Trump's vision is so simple and yet so powerful. We're done, ladies and gentlemen, catering to Wall Street. We'll commit to the working man. We're done importing foreign labor. We're gonna fight for American citizens and their good jobs and their good wages. We're done buying energy from countries that hate us. We're gonna get it right here from American workers in Pennsylvania, in Ohio, and across the country. We will protect the wages of American workers and stop the Chinese Communist Party from building their middle class on the backs of American citizens.
คนสำคัญอีกคนหนึ่งก็คืออูชาแวนซ์ภรรยาของ เจ ดี แวนซ์ นะครับก็ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์บนเวทีประชุมคืนที่ สาม แล้วก็ชื่นชมภูมิหลังของสามีที่มาจากชนชั้นแรงงานในชนบทของรัฐโอไฮโอด้วยครับ
J D has shared much of his life through his own eloquent words. In his book, Hillbilly Elegy, during his Senate campaign, and now as a sitting United States Senator. It occurred to me that there was only one thing to do, to explain from the heart why I love and admire J D and stand here beside him today, and why he will make a great Vice President of the United States.
เธอมีประวัติที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับ พ่อแม่ของเธอเป็นชาวอินเดียที่อพยพมายังสหรัฐในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับครอบครัวมาตั้งรกรากที่ ซานดิเอโก
J D has shared much of his life through his own eloquent words.
เคาน์ตี้ ในรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับโดยอูชาและเจดีพบกันครั้งแรกที่
In his
Yale Law School ในรัฐคอนเนคติคัตและอูชาก็เคยเป็นเสมียนกฎหมายให้คณะตุลาการศาลสูงสุดสหรัฐอยู่หลายคนด้วยครับ เมื่อพูดถึง เจ ดี แวนซ์ ภูมิหลังของเขาที่มาจากชนชั้นแรงงานก็น่าจะช่วยเรียกคะแนนนิยมจากบรรดาชนชั้นแรงงานและชนชั้นกลางในพื้นที่ Rust Belt หรือว่าเขตสนิมเกาะได้นะครับ พื้นที่บริเวณนี้เคยเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมหลายประเภท แต่การผลิตเริ่มลดลงในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เนื่องจากฐานการผลิตถูกย้ายไปยังประเทศที่ต้นทุนถูกกว่าตามนโยบายของพรรคเดโมแครตทำให้โรงงานถูกทิ้งร้าง แรงงานหลายคนต้องอพยพออกจากพื้นที่การแสดงจุดยืนต่อสู้เพื่อชนชั้นแรงงานก็สะท้อนความฝันอเมริกา แล้วก็น่าจะได้รับแรงหนุนจากรัฐมิชิแกน เพนซิลเวเนีย และวิสคอนซินด้วย สาม รัฐนี้เป็นรัฐสมรภูมิหรือ Battleground State สำคัญนะครับที่จะกำหนดอนาคตของผู้สมัครชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐในการเลือกตั้งช่วงปลายปีนี้ด้วยครับภาพลักษณ์ของแวนซ์ก็ฉายให้เห็นชัดเจนผ่านหนังสือ Hillbilly Elegy นะครับชวนไปทำความรู้จักหนังสือบันทึกความทรงจำเล่มนี้ในทันโลก Offbeat ครับ เจ ดี แวนซ์เขียนและตีพิมพ์หนังสือเรื่อง Hillbilly Elegy เมื่อปี สองพันสิบหก รายละเอียดในหนังสือได้บันทึกความทรงจำในวัยเด็กของแวนซ์ในฐานะชนชั้นแรงงานผิวขาว พร้อมฉายภาพให้เห็นถึงความยากจน การใช้ความรุนแรงในครอบครัว รวมไปถึงปัญหายาเสพติด ซึ่งสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างทางสังคมได้อย่างชัดเจน หนังสือเล่มนี้ตีแผ่และสะท้อนความจริงของสังคมอันเลวร้ายของสหรัฐ ที่ผู้นำในทำเนียบขาวไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ทำให้หนังสือของเขาได้รับความสนใจและโด่งดังมากในช่วงการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อปี สองพันสิบหก นักวิจารณ์ระบุว่าหนังสือเล่มนี้ได้ช่วยกระตุ้นให้ชนชั้นแรงงานผิวขาวหันมาเทคะแนนให้พรรครีพับลิกัน จนทรัมป์สามารถคว้าชัยชนะมาได้ในที่สุด ในปี สองพันยี่สิบ Hillbilly Elegy ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ในชื่อภาษาไทยบันทึกหลังเขา โดยมีรอนฮาวเวิร์ดเป็นผู้กำกับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ติดหนึ่งในสิบภาพยนตร์ที่มีผู้ชมมากที่สุดบนแพลตฟอร์ม Netflix และมีชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ หนังสือเล่มนี้กลับมาโด่งดังจนขึ้นแท่นเป็นหนังสือขายดีในเว็บไซต์ Amazon ภายในเวลาเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากทรัมป์ประกาศชื่อแวนซ์คว้าตั๋วผู้แทนพรรครีพับลิกันชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีในการเลือกตั้งครั้งนี้ และท่ามกลางความพยายามต่อสู้เพื่อชนชั้นกลางชนชั้นแรงงานในแถบ Rust Belt ของสหรัฐ จุดยืนในด้านการต่างประเทศของแวนซ์ก็ได้รับความสนใจเช่นกันครับ
Delegates and alternates, ladies and gentlemen, I am proud to announce.
รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ โดยแวนซ์แสดงจุดยืนชัดเจนไม่สนับสนุนยูเครนในการทำสงคราม และสนับสนุนการชะลอความช่วยเหลือมูลค่า หกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ การเลือกแวนซ์เป็นคู่หูชิงเก้าอี้รองประธานาธิบดีของพรรครีพับลิกันก็น่าจะส่งผลให้สหรัฐหวนกลับสู่นโยบายอเมริกาต้องมาก่อนอีกครั้ง หลังจากแวนซ์สนับสนุนให้สหรัฐดำเนินนโยบายถอยห่างจากยุโรป และหันมาดำเนินนโยบายให้ความสำคัญกับเอเชียตะวันออกแทน ให้เหตุผลว่าจีนกำลังขึ้นแท่นเป็นคู่แข่งเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของสหรัฐในปัจจุบันทำให้สหรัฐต้องหันมาคานอำนาจและลดการพึ่งพาจีนให้มากขึ้น ขณะที่จุดยืนของแวนซ์ต่อสงครามอิสราเอลฮามาสในกาซาตลอด เก้า เดือนที่ผ่านมา ก็คือการสนับสนุนให้ความช่วยเหลือทางการทหารอิสราเอลต่อไปนะครับ ขณะที่โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐวันนี้ตอบกลับผู้สื่อข่าวว่ารู้สึกสบายดี ขณะขึ้นเครื่องบินที่ลาสเวกัสรัฐเนวาดากลับบ้านพักที่รัฐเดลาแวร์หลังจากโฆษกประจำทำเนียบขาวเปิดเผยว่าไบเดนติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยผู้นำสหรัฐมีอาการไม่รุนแรงและจะกลับไปกักตัวที่บ้านพักของตัวเองนะครับ ประชาชนบางส่วนในลาสเวกัสก็แสดงความผิดหวังและยิ่งตอกย้ำเสียงเรียกร้องให้ไบเดนสละตำแหน่งว่าที่ตัวแทนพรรค ลงเลือกตั้งประธานาธิบดีในครั้งนี้ด้วย ขณะที่ผู้นำสหรัฐก็ใช้โอกาสในการให้สัมภาษณ์
If I see that,
พิเศษสำนักข่าว บีอี
I will reevaluate.
ทีก่อนหน้านี้ครับ ย้ำ ว่าปัญหา
If I had some medical condition that emerged, if somebody, if doctors came to me and said, you got this problem, that problem.
สุขภาพจะเป็นเงื่อนไข เดียวที่จะทำให้เขา สละตำแหน่งผู้แทนของพรรคเดโมแครตได้
But I made a serious mistake on the, in, in
Thing that you would look to, you personally, not anybody else, not other pundits, not even perhaps family members, that you would look to to say, if I see that, I will reevaluate.
If I had some medical condition that emerged, if somebody, if the doctors came to me and said, you got this problem, that problem.
ส่วนวันนี้อดัมชิฟ สสจากพรรคเดโมแครตรัฐแคลิฟอร์เนียก็เคลื่อนไหวกดดันให้ไบเดนส่งไม้ต่อเพื่อเปิดทางให้พรรคเดโมแครตมีหนทางเอาชนะทรัมป์ในการเลือกตั้งได้นะครับ บอกว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยการคว้าชัยกลับมาครองเก้าอี้ประธานาธิบดีอีกสมัยของทรัมป์ก็อาจจะนำไปสู่การบ่อนทำลายกลไกประชาธิปไตยในสหรัฐได้ในท้ายที่สุดครับ